ทุกคนสถานีรถไฟลำปางเนี่ยเราต้องยกให้เป็นสถานีรถไฟที่ดีที่สุดแล้วล่ะเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวมาเฉลยว่าทำไมดีที่สุดก่อนอื่นเราพาบรรยากาศนี่กุกกุตตะนครไก่ขาวจะเห็นว่ามีตำนานนี่ฮะชาม ตาไก่ ที่นี่จะผลิตเซรามิกเยอะมากไม่ใช่แต่ชามตาไก่ชามก๋วยเตี๋ยวนะแจแก้วแจกันปิ่นโตหม้อ คือเรียกว่าสามารถเอาเซรามิกเนี่ยมาทำอะไรสารพัดนี่หอนาฬิกาของเขาจำลอง นครลำปางนี่มีเสน่ห์มากเป็นนี่คือเมืองลำปางเนี่ยผู้คนที่ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เป็นคนที่จิตใจดีงามมากว้ายต้นอะไรสวยมากทุกคนดูสิ ว้ายเหมือนกับจำลองอ่ะทุกคน สวยมากเป็นสถานีรถไฟที่สวยมากแล้วก็เราได้มีศาลหลักเมืองที่ลำปางสวยที่สุดตรงนั้นจะเป็นพระพุทธนิรโรคันตรายที่มีสี่องค์เท่านั้นในประเทศหนึ่งในนั้นก็อยู่ที่ลำปางซึ่งในหลวงได้พระราชทานให้กับสี่จังหวัดสี่ภาคนี่ฮะหมาไปไหนลูกไปไหนคะ ไปไหนลูก อืมน่ารักมากเลยระวังรถไฟหน่อยนะลูกนะนี่ฮะ นี่หอนาฬิกาที่เขาจำลองเอาไว้ที่นี่ นะฮะแล้วก็ ยังไม่เฉลยนะว่าทำไมอุ้ยต้นมะขามมะขามเหมือนกับมะขามแกลนมะขามอ๋อบอนไซนะทุกคนเนาะ นี่เชียงใหม่ไปทางนี้นะทุกคน จะผ่านอุโมงค์ขุนตาลซึ่งใช้เวลาขุดเจาะอุโมงค์ถึงสิบกว่าปีนะทุกคน บางตำราบอกว่าสิบเอ็ดปีบางตำราบอกว่าสิบสี่ปีก็เลยจะไม่รู้จะเชื่อใครดีฮะทุกคน นะฮะ นี่มาดูประวัติกุกกุดแปลว่าไก่นะฮะเขาบอกว่าตำนานของวัดศรีล้อมกล่าวถึงสมัยพุทธกาลพระเจ้าเสด็จโปรดสัตว์มาจนถึงเมืองนี้พอพบค่ำก็มายังดอยหม่นน้อยเหนือฝั่งแม่น้ำวังประทับอยู่ที่นั่นพระอินทร์ได้ทราบเรื่องก็เกรงว่าชาวเมืองจะตื่นไม่ทันทำบุญกับพระองค์จึงแปลงกายเป็นไก่ขาวขันปลุกชาวเมืองให้ตื่น นะฮะตื่นทันตักบาตร กุกกุตนครจึงเป็นที่มาของเมืองไก่ขาวและเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลำปางมาจนทุกวันนี้ฮะทุกคนนี่ฮะไก่ขาว เลยไม่แปลกใจที่ทำไมชามตราไก่นะฮะทุกคน นี่ฮะมะขามสวยมากเราอยากได้ต้นมะขามแบบนี้บ้างจังเลย นี่ฮะเข็มกุดันทุกคน อันนี้คือว้ายสวยมาก สวยมากเลย ไม่ออกลูกออกหลานบ้างเลยฮะอยู่คนเดียวแบบนี้ นี่ฮะ ฝั่งนู้นก็จะมีรูปปั้นเห็นไหมฮะสวยงาม ออกไปก็จะมีรูปจำลองรถม้าเดี๋ยวเราพาไปดู ว่าทำไม ทำให้สถานีรถไฟลำปางเนี่ยเป็นสถานีรถไฟที่ดีที่สุดนะฮะเราจะเฉลยทุกคน ตามมานะครับ เดี๋ยวจะเฉลยนะฮะขณะนี้เวลา นะฮะอีกสิบนาทีแปดโมง ten to eight นะฮะ อันนี้อะไรอ่ะทุกคนนี่คืออะไร อันนี้มันคืออะไรอ่ะขบวนรถ ช่องบิด ประมาณนี้ นี่เขาห้ามนะฮะ โดยสารบริเวณรถไฟบันไดหลังคา นะใครที่ชอบนั่งบนหลังคารถไฟต้องระวังนะฮะนี่ สวยงามมาก อุ๊ยดูต้นในนี้สิ อุ๊ย อุ๊ยดูสิ สวยมากอยากได้จังเลย นี่มีที่ล้างมือ นะฮะ มีน้ำดื่มฟรี ฟรี drinking water ทุกคน ที่ชาร์จแบตฟรีอยู่ตรงนู้นแต่ห้องน้ำคนละสามบาทนะครับ นี่ค่ะแผนที่ของเขาดีมากเลย สวนเขลางอยู่ตรงนี้ วัดศรีรองเมือง เคยไปมาแล้วนี่วัดม่อนกระทิง กีฬาสนามกีฬากลาง นะครับ แล้วก็ประตูม้าจะอยู่ตรงแถว วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามทุกคน อันนี้ต้องไปนะฮะเพราะเคยเป็นที่ประดิษฐานของวัดพระแก้วเอ่อของพระแก้วมรกตก่อนที่จะไปเชียงใหม่และมาที่กรุงเทพจนทุกวันนี้ฮะที่เอ่อพระบรมมหาราชวังนะฮะ วัดพระแก้วเคยประดิษฐานอยู่ที่นี่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามแล้วก็ไปศึกษาเอ่อประวัติของเจ้าแม่สุชาดารามด้วยนะฮะเจ้าแม่สุชาดาที่ต้องที่สาบเมืองลำปาง ไปไหว้ทิพช้างมาแล้วเจ้าพ่อเจ้านะฮะไม่ใช่เจ้าพ่อนะฮะตรงแถวต้นกล้ารีสอร์ทนะฮะตรงสี่แยกป่าขามตรงวัดป่าขามตรงนั้นก็จะมีวัดม่อนปู่ยักษ์วัดม่อนจำศีลที่พระนางเจ้าสุเอ่อจามเทวีไปจำศีลที่นั่นนะฮะหอมะหออะม็อกคืออะไรทุกคน หออะม็อกเนี่ยน่าสนใจมากเดี๋ยววันหลังต้องมา วัดศรีเกิด นะครับวัดขตึกเชียงมั่น วัดบุญญาวาสอ๋อวัดขตึกที่เราไปวันนั้นเขาชี้ให้ดูเห็นหลังคาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แกงใต้จะอยู่แถวแถวนี้ แกงใต้จะอยู่แถวนี้ทุกคน แล้วก็ศาลหลักเมืองที่สวยที่สุด วัดปงสนุกน่าไป นะฮะอันนี้เพราะว่ายูเนสโกเขาให้เหรียญรางวัลเกี่ยวกับวัฒนธรรม ระดับโลกเลยน่าน่าภูมิใจมากเป็นหนึ่งเดียวของวัดทางภาคเหนือนะฮะ นี่ฮะวัดม่อนจำศีลที่เราไปมา ที่มีสามเจดีย์ทองอะฮะ เจดีย์ทองเจดีย์ ฤาษีแล้วก็เจดีย์แปดทิศ นะครับแต่วัดพระบาทเรายังไม่ได้ไปครับทุกคนตรงนั้นเราอยู่ตำบลพระบาทจะอยู่ใกล้กับ เอ่อไปพักที่ต้นกล้ารีสอร์ทไงก็เรียกว่าตำบลพระบาททุกคน วัดศรีชุมเรายังไม่ได้ไปเต็มๆไปนานแล้วแต่ครั้งนี้เราไม่ได้มีเวลาไปนะฮะ เรามัวแต่ดื่มด่ำกับความ เขาเรียกว่าอะไร ความสะดวกสบายนอนสบายหลับสบายทำงานแบบชิลๆไปใน รีสอร์ทนะฮะนี่ฮะออกไปเราก็จะเห็น วงเวียนน้ำพุแต่เขาไม่เปิดน้ำพุนะฮะเป็นตามเป็น ชามตาไก่ฮะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะข้าวมันไก่ ชามตาไก่ก็ต้องเจอข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดของลำปางนี่ฮะ ข้าวมันไก่รถไฟ อ่ะใครจะนั่งรถมาเชิญค่ะ นี่คือรถ วิ่งรอบวงกลมเลยนะฮะสองแถว ของเมืองลำปางเขรางนครทุกคน นี่ฮะบรรยากาศรถไฟลำปางจะเป็นความเป็นพม่าอยู่นะฮะหลังคาของ นะฮะตึกรถไฟลำปางนะครับ นี่ใครจะชาร์จแบตนะฮะแต่ที่แน่ๆคือตรงนี้เราลืมบอกเดินออกไปจะเจอวงเวียนชามตาไก่อะนะฮะนี่ฮะ ตรงข้ามกับข้าวมันไก่ ลำปางรถไฟเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นเมมมอสโฮสเทลซึ่งจะใกล้รถไฟที่สุดเป็นเป็นโฮสเทลที่ดีที่สุดก็ว่าได้แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ธรรมชาติต้องเดินออกไป จากที่นี่ขับรถออกไปนะฮะก็จะไปเจอต้นกล้ารีสอร์ทที่อยู่ใกล้กับวัดตรงนั้นนะฮะ ตรงสี่แยกป่าขามนะฮะ ตรงนั้นน่ะเลิศมากบรรยากาศคนละแบบกับในเมืองตรงนี้เลยนะครับ